ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งสำหรับการจากไปของผู้ วายชน แล้วก็ มีอะไรก็ตามก็ขอให้คิดเสมอว่า มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ก็เป็นครอบครัวของพวกเราทุกคน
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก มอบเงินค่าสินไหมทดแทนในการประกันชีวิตสำหรับกำลังพลของหน่วย ตามระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนในการประกันชีวิตสำหรับข้าราชการประจำ ทหารกองประจำการ และนักเรียนทหารกองทัพบก โดยมีบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด รับดำเนินการประกันชีวิตและจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทน ซึ่งในห้วงที่ผ่านมามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก มีกำลังพลที่เสียชีวิตจำนวนหนึ่งนาย คือ ร้อยตรีทวีอุปชัย เจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน ซึ่งเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากเส้นเลือดในสมองตีบ โดยมีพลตรีภัชรพลศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก เป็นประธานมอบเงินค่าสินไหมทดแทน ให้แก่ทายาทของกำลังพลที่เสียชีวิต ณ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก จังหวัดบุรีรัมย์